สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะ
เอาได้ได้
เอาบูมแมลงเอาบูมแมลง
คะ วันนี้เรามาอยู่กับน้องบัวบานนะคะนี่มี เอฟ ซี สาวมาหานะคะดูสิ
นี่สาวๆมาเยอะนะครับวันนี้สาวๆมาเยอะ
ได้ด้วย เอา
เอาเอาเอาอีกท่าหนึ่งเอาอีกท่า
เอาท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง
อ่าอ่า
เอาเข้ามาเข้ามา
เข้าได้เข้าได้ใช่ไหมคะ
เอายืนตรงนี้บัวบานกอดแน่นๆไม่ไปไหนเกี่ยวหญ้ากินทั้งวันทั้ง
อ่า
เอาค่ะ
คื
อืมกอดแน่นๆนะ
นเนี่ยนะกอดแน่นๆลูกเอ้ยบ่ให้ไปใส่มาใส่แค่นี้ละ
ผมได้ไหม
ได้ได้ ตัวเล็ก
<laughs>
ดูตัวเล็กไหม
ตอนนี้คุณปู่
อืมตักน้ำไม่อาบอยู่นี่แหละไม่ต้องกลับบ้านหรอก
ก็ ดูแลเองนะคะช่วงนี้
กอดได้แน่นมากพี่พูดเลย อืม
โอ้นิ่งมากนะครับเวลาเอฟซี
ครับ
มาเนี่ยบัวบานเรา
เอามาอีกคนไหนยังไม่ทันได้มาเข้ามายกมือเอาเอาท่านอีกยังท่านนึง
เอาเอาเอายังยังเหรอคะยังยัง
อ่าสูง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 
โอ้ยังยังยังมีท่าอีก
เอาขึ้นก่อนไม่เอาปาก
สูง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 
เอา
โชงาโชงา
<laughs> อ๋อโชว์งาโชว์งา
ตัวพืชเลย
อืม
งาใหญ่นะครับ
บัวบานงาใหญ่มากนะคะสี่ปีนี่ยาวเร็วมากนะคะ
เห็นพ่อจับแก้มหน่อย
นี่จะมาเป็นคณะนะคะมีแต่สาวๆมาหานะคะ
อ่าสุดยอด
สวัสดีค่ะช่องแซมสัน
มา
ครับ
สวัสดีค่ะ
ออกจาก
หนูดูทุกช่องเลยค่ะ
เข้ามาเลยจ้า เข้ามาเลย
ไปจะถ่ายให้
เดี๋ยวจะให้ถ่ายทุกทุกคนเลยล่
อ่าไปทีละคนนะ
เอาเติ้ลไปเติ้ล
ะ
ของช่องอยู่นี่นะครับ
เอาเข้ามาหนูเข้ามา
ของช่องนั่งยิ้มอยู่นี่ครับ
ให้รูปก่อนแล้วแม่จะเอาอีกนี่คือพอยที่จะมาหา
อ่า
อ่ายืนตรงนั้นเลยหนูยืนเอา
อืมเรียงคิวก็มานะครับบัวบานโอ้
เอาบัวบานเอาเอาที่มองจังหน่อยบ้างยกมือขึ้นบัวบานหนึ่งสองสามวัน
เออ ทำอะไร
จริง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 
วัน
เอ้ย
ดนตรีอยู่ที่
เออ
เติ้ลแกต้องชนะแคมเปญ
ปูนะครับดนตรี
เออดูดนตรีครับดูสิ
วานาบีออนท็อปนี้เว้ย
เออถ่ายตอนนี้ให้
<laughs>
แกต้องชนะบัวบานนะ
อืม
อย่างเงี้ยเหรอ
เออเติ้ลอย่าเพิ่ง เติ้ลเล่นกับน้องดิ
<laughs> โยกโยกแข่งกันนะคะ
ยกมือขึ้นบัวบานเอาเข้ามา
บัวบาน
บัวเหรอ
เออยกมือขึ้นมา
โอบานยกมือขึ้นนะครับ
ส่วน เอฟ ซี แล้วก็ได้ยินก็ยกเหมือนกันนะครับ
เอาบัวบานกอดแน่นเอา
โอ้ยอ้วน
อืม
บานกอดมึงหน่อยบัวบานกอดหน่อย
เอาไปก่อนไปก่อนให้โบบานกอด
ก่อนก่อนก่อน
กอดแน่นบัวบานไม่ให้ไปไหนเกี่ยว
ก่อน
เออโบบานกอดด้วยนะ
ยากกินทั้งวัน
อืมความน่ารักของบัวบานนะครับ
อืมโบบานรู้งานมากนะคะ
เออทำไมเติ้ลได้วะ
บัวต้องเอาใหม่ดิบัวเข้าไปไหม
บัวเอาใหม่
โบต้องเข้าไปใหม่
เป็นเอฟ ซี นิ่งๆนะคะ
ไปบัว
นิ่งมากครับนิ่งมากโอ้
ไม่ให้โบก่อนเลย
ครับ ครับ
เออ
อ่า
หนูขออีกลูกได้ไหมคะ
รู้งานค่ะรู้งานค่ะ
ได้เลย
โอเคใจเย็นๆนะลูกนะ
อาบัวบานแถมอีกท่าหนึ
แถ่ม
ง
เดี๋ยวอีก
เอาบานแถมดู action นะคะดูสายตา
ได้ไหม ไม่มีแบบ
บัวต้องรักคนนี้เยอะๆนะบัว
กอดดีๆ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 
เอากอดกอดกอดหน่อยอ่ะกอด
บัวต้อง
ใจเย็นๆใจร่มๆ
บัวต้องรักคนนี้เยอะๆนะ
บัวบานต้องรักคนนี้เยอะๆนะ
เอย
ครับ
เออ
ทางธนาคารโลกหรือเปล่าครับนั่น
อย่ามือบอลอย่าไปเก็บกระเป๋าก็ได้อมั่งนะ
ไม่ได้มุมเหมือนกันเหรอ เอาเราแล้วแหละ โอเค
ก่อนไม่เข้า
หนึ่งสองสามสี่ดูสี่ห้าเอา
อ้าวสู้ทุกคนนะครับอ่า
เออเออต้องเต้นแล้วแหละเออเออต้อง
ไม่เอาอีกเหรอ
อี
ไม่ปูต้องเย็บขยับขาไปทางนู้นนิดนึงโซ่โซ่เขาตึงแล้ว
เออเออพูดอะไรเออ
นี่เหรอ
เออพูดมาแล้ว
เอออ่าอ่าแข่งกันนะครับ
แข่งกันนะครับใครจะชนะนะครับ
อ่า ถ้าใครจะสวยกว่ากันนะ
เอาเอาเอา
เอายกมือขึ้นบัวบานเอาเข้ามาเลยครับจับให้หน่อย
เข้าไป
อ่าพอยกเสร็จแล้วก็ action ถ่ายภาพนะคะ
เอาสูงก็แค่นี้เลย อะไรจะเขา
ส่วนข้างหลังก็จะเป็น background นะครับข้างหลัง
บัวบานดูง่วงมากเลย
อืมข้างหลัง background นะ
น้องนอน
เอาบัวบานกอดหน่อยกอดหน่อย
นิ่งมากค่ะนิ่งมาก
เอาบัวบานกอด
กอดให้ กอดไปไม่ไปบ้านไหนตักน้ำมากินทั้งวัน
มาก่อนแล้วก่อนเราไหม
อืม
กอดจนแบบจะหลับแล้ว
หลับแล้ว
ก่อนแล้วนะ
เคลิ้มเคลิ้มนะบัวบานเคลิ้มมาก
หวานไป เอามาถ่ายให้หวาน
เอาบัวบานยกมือขึ้นอีกเล่น
อ่า
อืมอ่าอ้าวเต้นอีกอ่ะเต้นอีกอ่ะ
ต่อ
หวานระวังหัวฟาดหน้านะ
ต้องไปข้างหลังอ่ะ ต้องไปทางไหน
ไปข้าง
ต่อข้างๆมา
อ่าบัวบานหันไหม
ครับโอเคก้อย หันหันนะหันหันช้างไหมก็ได้ครับ
เอาหันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย
อ่าพอแล้วก้อนห่วง
เอาเอาเอา
ได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้
อ้
กอดเลยค่ะ
แล้ว
าว
กอดเลย
เอาบัวบานยกมือขึ้นอ่า
ยกมือขึ้นค่ะยก
อ่ายกมือขึ้นนะครับ
โชว์งาก่อนโชว์งาก่อน
หวานเข้าไปอีกน้องไม่ทำอะไร น้องไม่ทำอะไรจับแก้มน้องก็ได้ จับได้จับเบาๆ
กองเชียร์ก็เชียร์นะคะ
เอาบาน
อ้วน อากาศร้อนเลย
เอา
เออ
เอากอด
วันนี้อากาศร้อนมากนะครับวันนี้
มานี่หน่อยมาเนี่ยกอดหน่อยกอดหน่อย
หมอ
อากาศร้อนมาก
อ่ะจิโก้หมอก่อนแล้วหมอ
อาบัวบานกอดแน
อู้
อ๋อ่เอาบานกอดสาวกอดสาว
น
เออน้องเขาจะ
อ้าว
อ่าน่ารักมากนะครับบุบานนะครับ
กอดเอาเขาไปให้น้องกอด
เป็นสาวๆไม่ได้เลยนะครับ
นิ่งนิ่งมาก
อืม
โอ้ยน่ารั
เตรียมโป๊ะ
กเอาทำหน้าดีๆหน่อย
อืม
ๆขอบคุณครับอ่ะขอบคุณก่อน
ดูครับโอ้โหเสียงเนี่ยแจ๋วเลยนะครับเสียงแจ๋ว
ครับ
แล้วดูขายักโยกอีกแล้วหนู
เดี๋ยว ไป
อ่ะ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 
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เอาดูครับโอ้ครับโอเคโอเคครับ
เอามีมีอย่างเป่ามาให้ค่ะ
โอ้มีอั่งเปาด้วยนะครับโบบาน
ครับ
ขอบคุณครับเสียงเพราะ
โอ้สุดยอดมากครับสุดยอดมาก
ขอให้โชคดีเด้
แสนรู้มากนะครับ
อ ขอให้ได้ผัวผู้หูขอให้ได้สู้ผู้ดี
โอ้สาธุ
ให้ได้อ้วนผู้มีมีพลังสร้างสาร
เออ
ให้มีเงินร้อยล้านมีบ้านสิบชั้นเด้อบัวบานเด้อขอบคุณบัวบานเสียว
โอ้วันนี้รวยครับวันนี้
โอ้ ดูครับนี่คือคำอวยพรของปู่ตุ๋ยนะครับ อืมบัวบานนี่ก็เจ๊ไพบูลย์นะครับ
มีบ้านสิบชั้น
เอฟซีคุณตา
อ่าทีนี้ก็ เอฟ ซี ก็ จะขอถ่ายรูปกับคุณตานะครับ คุณปู่ตุ๋ยเรานะครับ
มาบานมาพี่น้อง
อืม
ถอยมันถอยมันถอยหันมามาได้ที จะอายยัง
อันนี้นะครับออกช่องด้วยนะครับ
ช่องอะไรนะโบ
พลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
อ่า เอา
เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยนะครับ จะได้เห็นเจ้าของด้วยนะครับ
เห็นไหม
ยกมือขึ้นมา
โอ้คุณตามองไม่เห็นคุณตาเลยนะครับ ตาหล่อเกินละ
โอเคค่ะ
อ่าเอาไปขยาย
เอามาลอดท้องช้างบัวบานก่อน อ่ามา
กว่า
กลัวเหรอ
ไปครับลองดูครับลองดู
ไม่สาธิต
ได้ได้
นี่ครับพอถ่ายรูปเสร็จก็คุณปู่ก็จะให้ลอดท้องบัวบานด้วยนะครับ
เอา
ต้องต้องแบบว่าขอพงขอพรอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่า
นั่นแหละอยากได้สิ่งไหนก็ขอสิ่งนั้นแหละครับ อ่าอยู่ที่อ่าเราจะปรารถนานะครับ
จับอีก อีกสู้ตึง
ครับเนี่ยจะพาลอดท้องบัวบานนะครับ
อันนี้คือโบมีหมดแล้วใช่ไหม
เอา
ไข่ชั้นนี้คือมีหมดแล้ว
เอาเอานิ่ง
เข้าไปเลยเหรอคะ
มา
อ่าไปเลยครับเดินเข้าไปเลยครับเดินไปเลยครับ
อ่ากำลังรอบมาเลยนะครับ
อ่า อันนี้ก็ลอดท้องบัวบานไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
นี่เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ
เออมาเลยครับ
อ่าโชคไม่ดีดวงไม่ดีนะครับ ก็จะได้ลอดท้องช้างนะครับ
รอบเดียวพอ
แก้เคราะห์สะเดาะภัยบูชาโชคนะครับ จะได้เฮงๆรวยๆกันนะครับ
หลอดยาก
อืม
ขอให้โชคดีให้ทุกโศกโรคภัยอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
นี่แหละครับ
รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
เอาเลย
ขอรวยขอรวย
ขอรวยอย่างเดียว
วันนี้พอดี
วันนี้พอดีวันนี้รวย
อ๋อวันนี้จะรวยกันแล้วครับ วันนี้นะครับ
วันนี้ วันนี้รวย
วันนี้วันนี้รวยอะไรคะ
ก็มีอยู่สองมีอยู่สองอย่างนะครับ
ของสิ่งเราต้องบนดิน
อ๋อซื้อแล้วต้องบนดินค่ะ
ของชำรวยเขามีเด้ออยากได้อะไรเสื้อผ้า
ครับ
โบเร็วมาเลือก
หมวกกระเป๋ามี
เอาไปหมดแล้ว
หนูหนูซื้อแล้วค่ะซื้อออนไลน์แล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้ายังไม่มี
มีมีทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีอะไร
เอฟ ซี ตัวจริงนะครับนี่ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เอ ซี บัวบานนะครับ
คนขายคนขายหาย
มีเสื้อ
คนขายอยู่แถวนี้แล้วครับนี่
ไลฟ์ไม่ใช่
ลายเอ้ย
คนไหนชื่อไหนไหนไปดูซิ
โอ้เนี่ยครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อลายให้ลาย ลายเอ้ยลาย
อยากได้สิ่งไหนก็ดูก่อนนะครับดูก่อนชมก่อน
ลายเอ้ยลาย
สินค้ามีหลายอย่างนะครับ กระเป๋าบัวบาน
อยู่หน้าลายอยู่บันไดหน้าดู
หมวกบัวบาน
มาเบิ่งพี่น้องจังน้อยเนี่ยล่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ชื่อคุณน้องบุญหลัง
ครับบุญหลายครับบุญหลาย
เขินเลยอ่ะเรียกน้องอ่ะ
น้องบุญหลาย
เขาเป็นน้องเราปีเดียวเรียกคุณหลายเฉยได้ไหมคะ
คุณหลายจะเป็นคนเขมรหรือคน
ได้ใช่ไหม
คนเขมรหรือคนลาวเอาหนูลองทายดูสิ
คนทำไมคนนั้น
อยากได้เสื้อ Elephant Thailand นะคะ ขอดูได้ไหม
เขาเข้าไปดูได้แค่สองคนนะครับ
อ๋อไม่เป็นไร
โอ้ยอยากเข้ากับพี่เสือมากกว่า
<laughs> ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องครับในช่องของเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
สองสีดิโบ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับมาแล้วก็ให้ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ บัวบาน บัวบานครับ ครับย่างครับ ครับลูกครับ ครับอีกครับอีกครับเร็วบ้านครับ ครับ อีกครั้งหนึ่งครับก่อน โอ้เก่งมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับในคลิปใหม่ๆครับผม